าท และพระเยซูก็เดินมาพอดี ทุกคนกำลังชื่นชมยินดีกับพระเยซู แต่สิ่งที่เกิดขึ้น พระเยซูมองไปเห็นว่า เกิดอะไรขึ้น ทำไมกลุ่มคนเหล่านี้ถึงกำลังลุมเอาก้อนหินปาผู้หญิงคนนี้ หญิงชาวโซมาเลียคนนี้เนี่ย ปาจนแบบว่ากฎของสมัยโบราณก็คือเขาจะทำร้ายกันด้วยการปาหิน แล้วก็ประทุษร้ายจนคนนั้นตายไป นั่นคือการลงโทษของสังคม เขาเรียกประชาทัณฑ์แบบเหมือนสมัยปัจจุบันนี้ค่ะ ดังนั้นพอพระเยซูเห็น พระเยซูท่านก็ถามว่า เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงลงโทษเขา ประชาชนก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่เลวร้าย เป็นปีศาจร้ายของสังคมในประเทศเรา เพราะเธอเป็นผู้หญิงขายบริการ เมื่อประโยคนี้เกิดขึ้น พระเยซูท่านก็เลยทรงตรัสว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เราเห็นด้วยกับทุกๆท่าน ที่ท่านจะลงโทษหญิงคนนี้ เพราะเขาทำผิดจริง แต่เราขอถามหนึ่งคำถาม ถ้าใครในหมู่พวกเราตรงนี้ คิดว่าตลอดชีวิตของพวกท่านและในอนาคต พวกท่านไม่เคยได้มีการกระทำความผิด ทั้งด้วยกาย วาจา แล้วก็ด้วยใจ ขอให้ท่านจงหยิบก้อนหินเพิ่ม แล้วก็ปาลงไป แล้วจงทำร้ายผู้หญิงคนนี้ให้ตาย ต่อหน้าเรา หลังจากที่พระองค์ตรัสจบ ทุกๆคนก็วางก้อนหินแล้วก็เดินจากไป สิ่งที่เกิดขึ้นในนิทานเรื่องนี้ สอนให้รู้ว่า ก่อนที่ท่านจะทำการวัดคนอื่น ท่านใช้อะไรวัด ท่านใช้อะไรเป็นบรรทัดฐานในการวัดคนเหล่านั้นนะคะ ฝากเอาไว้นะคะ คราวนี้กลับมาในเรื่องของอีกหัวข้อหนึ่งที่ทุกคนคงจะได้ยินว่า เอ๊ะ เป็นคนศาสนาคริสต์นี่ดีเนาะ ทำบาปก็ไม่ผิด เพราะเดี๋ยวไปแก้บาปได้ทุกสัปดาห์ ทุกวันอาทิตย์เราจะไปโบสถ์กัน แล้วก็จะมีการแก้บาป จริงๆแล้ว นี่เป็นภาษาที่ทุกคนพูดถึง แต่จริงๆแล้วการแก้บาปไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ เป็นแค่พิธีกรรมที่เรามาสำนึกระลึกถึงบาป เพราะบาปคือสิ่งที่เราได้กระทำผิดต่อบรรทัดฐาน แล้วก็ต่อจิตใจของตัวเอง แล้วก็ต่อคนที่เรารัก บาปที่เราได้ไปเอ่ยปาก แล้วก็ไปบอกกับบาทหลวง หรือที่เราเรียกว่าคุณพ่อ ไม่ได้หายไปนะคะ ทุกๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นคริสต์นี่ดีทำบาปแล้วไม่เป็นไรไปแก้ทุกวันอาทิตย์ก็หายละ เดี๋ยวก็มาทำกันใหม่ได้ จริงๆไม่ใช่ มันคือการระลึกถึงบาป มาเป็นทุกข์ถึงบาป และมากล่าวให้คำมั่นสัญญาว่าตั้งแต่นี้ต่อไป เราจะไม่ทำบาปเพิ่มอีก แต่เราจะต้องทำความดีเพิ่ม แล้วก็ให้หนักกว่าบาปที่เราทำ เพราะเมื่อตายไปหรือเมื่อละสังขารไป น้ำหนักของบาปแล้วก็บุญ เมื่อมาชั่งน้ำหนักรวมกันแล้วเนี่ย เราจะมีบุญมากกว่าบาป นะคะ เพิ่มเติมนิดนึง นะคะ ต่อไป ในเรื่องของการ บริหารใจด้วยวิถีคริสต์นั้นก็คือการให้ความรัก การให้ความรักทำไมเจี๊ยบถึงเน้นเรื่องการให้ความรัก เพราะถ้าเราไม่รู้จักให้ความรัก เราก็จะไม่รู้จักแบ่งปัน อย่างเช่นในที่ทำงาน ทำไมเขาถึงใช้คำว่า ลูกน้อง เหตุผลเพราะ เราต้องรักคนที่ทำงานกับเรา ให้เหมือนกับรักลูก แล้วดูแลเขาให้เหมือนกับดูแลน้อง การรักลูกหมายถึงว่าทุกสิ่งอย่าง ที่ลูกทำเราให้อภัยได้เสมอ เราต้องอยู่ใกล้ๆเขา ต้องคอยประคับประคองเขา เพื่อให้เขาได้เกิดความชำนาญ มีประสบการณ์ เป็นการแบ่งปันที่ทำให้เขาได้เจริญเติบโตในโลก แล้วก็มีความสำคัญของตัวเขาเอง เมื่อใดก็ตามที่เขารู้ว่าเขามีความสำคัญในตัวเอง เขาจะเกิดความมั่นใจ พอเขาเกิดความมั่นใจ เขาจะกลายไปเป็นคนดีในสังคมต่อไป แล้วเขาก็จะไปให้ความรักต่อๆไป ส่วนการดูแลน้อง น้องคือคนที่ ตามเรามาถูกไหมคะ เขาไม่ได้เกิดจากตัวเรา เมื่อการดูแลน้อง น้องเขาก็คงจะต้องมีความคิดเป็นของตัวเอง นั่นคือการประคับประคอง การให้คำแนะนำ พอรักทั้งลูกแล้วก็รักทั้งน้อง จึงกลายเป็นการที่ทำไมเราต้องให้โอกาสแล้วก็ให้ความรักให้การแบ่งปัน กับลูกน้อง นั่นคำนี้จริงๆมีความหมายนะคะ ต่อไป เราจะทำยังไงล่ะ หลังจากเราให้แล้ว ให้แล้วโยนเขาทิ้งไม่ได้ เราคงต้องให้ความอบอุ่น ให้ความอบอุ่นยังไงล่ะ ให้ความอบอุ่นก็คือ เรา ต้องมีอะไรปรึกษาหารือกัน คุยกัน ทุกสิ่งอย่างถ้าเราแชร์ไอเดียกัน มันก็จะเกิดในเรื่องของความรักที่มากมาย แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเขาได้เกิดความไว้ใจ พอเขารู้สึกว่าเขาได้รับความไว้ใจ เขาก็จะรู้เลยว่า ไม่ว่าเขาจะไปบินที่ไหน จะไปทำอะไรมา เขากล้าที่จะกระทำ เขากล้าที่จะลองผิดลองถูกในสังคม ในการทำงาน เขากล้าที่จะคิด เพราะทุกคนมีความคิด พอเขาทำแล้ว ถ้าเขาทำผิด เราต้องให้ คำแนะนำ แล้วเมื่อเขาบินได้ เขาเดินได้ เราก็จะได้แต่มองเขา แล้วก็ชื่นชมในความ สำเร็จของเขา นะคะ เจี๊ยบคงจะสรุปตรงนี้ว่า ถ้าเรามีการให้ ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความมั่นคง ความอบอุ่น ที่ไม่รู้จบ แม้ว่าเราจะไม่ได้ หรือยังไม่เห็นผลตอบแทนที่ชัดเจน แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้ นั่นคือความอิ่มเอมใจ ที่ได้เห็นคนที่เรารัก คนที่เราหวังดี เขาได้ประสบความสำเร็จ แม้ว่าสิ่งเหล่านี้ เขาจะไม่ได้มาตอบแทนเรา เขาได้แล้ว เขาไป เขาบินไป หรือ การที่เราไม่ได้รับความรู้สึกเหล่านั้นเลย แต่สิ่งหนึ่งให้รู้ไว้นะคะว่า ความอิ่มเอมใจเนี้ย เราได้ชนะแล้ว เราได้ชนะใจตัวเอง และสิ่งเหล่านั้นในบางครั้งเราอาจจะได้รับและได้ตอบกลับมา ในภพนี้และในภพหน้า อาเมน
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ที่จบลงไปนั้น ก็คือการเอ่อเป็นการบรรยายพิเศษของพิธีกรพิเศษของเราจริงๆนะคะ จากคุณป้าเจี๊ยบหรือว่าคุณปริชยา เรื่องการบริหารใจด้วยวิถีคริสต์ และดิฉัน ขอขอบคุณท่านวิทยากรทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ ดิฉันขอเป็นตัวแทนของผู้คณะจัดงานครั้งนี้ ขอขอบคุณท่านวิทยากร ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษาของเราคืออาจารย์ธรรมวินสิริขจรนาม และที่สำคัญมากๆเลยคือผู้ที่ให้โอกาสพวกเราในวันนี้คือโครงการ Thai-internet-class ค่ะ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการบรรยายครั้งนี้คงจะมีประโยชน์และสามารถทำให้ผู้รับฟังการบรรยายครั้งนี้ได้นำไปใช้เพื่อเกิดประโยชน์และทุกๆท่านมารับฟังวันนี้คงได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย หากการบรรยายในครั้งนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ดิฉันฐานะตัวแทนวันนี้ขออภัยในไว้ในฐานะที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะโอ้ขอบคุณครับเอ่ออาจารย์อาจารย์ชื่นใจครับไปแบบสุดยอดครับสุดยอดครับวิทยากรพิเศษนะฮะแล้วถ้ามันไม่ได้การเตรียมตัวนะครับเหมาะมากนะครับเหมาะมากสำหรับที่เป็นวิทยากรนะครับเอ่อลูกศิษย์ของอาจารย์อาจารย์ภูมิใจนะครับอ่าแต่ละคนก็จะมีความสามารถอ่าหลากหลายนะฮะแต่อาจารย์อาจารย์ขอบันทึกไว้หน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์โครงการ Thai-internet-class สำหรับคลาสสัมมนาทางการจัดการนะครับสำหรับทุกท่านทั้งณัฐนันท์และก็ปริชยาเจียวและทุกท่านที่เข้าร่วมการสัมมนาเอาล่ะถึงบรรยากาศช่วงที่สองของการสัมมนาโดยวิทยากรพิเศษในครั้งนี้การบริหารความเครียดนะครับ การบริหารความเครียดของผู้นำโดยวิทยากรพิเศษ คุณพี่พระดอนดุลกิจ ไม่ทราบพิธีกรจะเป็นคนเดิมไหมครับ เบนซ์คนเดิมหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราคงหมดเวลาเที่ยงคงไม่เป็นไรนะครับ นะบรรยากาศ อ่าขอบคุณมากขอบคุณครับอ่าเบนซ์เป็นพิธีกรต่อไหมครับ แนะนำพี่พระดอน อ่าโอเค เดี๋ยวอาจารย์มอบไมค์ให้สำหรับอีกหนึ่งชั่วโมง ถัดจากนี้ไปนะครับ ถ้าเกิดผู้เข้าร่วมสัมมนาอาจจะหิว อาจจะอยากลุกเข้าห้องน้ำทำกิจธุระอาอาจารย์คิดว่าคงทำได้นะครับนั่งทานขนมไปด้วยดื่มกาแฟฟังวิทยากรพิเศษไปด้วยดีไหมครับสำหรับหัวข้อ การบริหารความเครียดของผู้นำนะครับ เพราะสิ่งที่เราได้จัดนำเสนอในวันนี้ อาจารย์คาดว่าเป็นประโยชน์มากสำหรับการจัดการนะครับ มันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งของเรื่องของการบริหารนะครับ เอาละกินอยู่ครับ โอเค แบ่งอาจารย์ด้วย แบ่งกันหน่อยแบ่งเค้กนะครับเอาล่ะเดี๋ยวอาจารย์ส่งไมค์ให้เบนซ์นะครับ เพื่อแนะนำพิธีกรและก็คุณพี่พดอนเต็มที่เลยครับเวทีนี้อาจารย์